เดี๋ยวค่อยดูนะคะ จะมีอยู่หนึ่งหมาที่วิ่งมาตามแม่ค่ะ เพราะว่าได้เวลาเม็ดเม็ดแล้ว
แม่นี่มันเวลาเม็ดเม็ด pawdy ของถิ่นแล้วนะเนี่ย
ถิ่นก็ไปตามพ่อสิ
โหยถิ่นต้องวิ่งไปตามพ่ออีกแล้วเนี่ย พ่อเทเม็ดเม็ดให้ถิ่นหน่อย
แล้วดูเขานะคะ วิ่งมาก็ต้องมาหมุนตัวหนึ่งรอบ เอาหมุนตัวสองรอบเพื่ออะไรก่อน มีใครรู้บ้างไหมคะ เขาจะหมุนตัวทำไมเนี่ย
ก็หมุนตัวแสดงความสามารถให้พ่อดูไง เขาจะได้เทเม็ดเม็ดให้ถิ่นเยอะๆ โอ้โห หมุนโชว์ไปสองรอบ พ่อเทเม็ดเม็ดให้ถิ่นหมดถุงเลย สุดยอด ถิ่นชอบมากเลยตอนพ่อเทเม็ดเม็ดให้ถิ่นเนี่ย เพราะว่าพ่อเทให้เยอะ ไม่เหมือนแม่เลย
แล้วตอนแม่เทให้มันเป็นยังไงฮะ
ก็ให้น้อยไง
แล้วดูความลูกพ่อนะคะ พ่อเรียกก็มานั่งเรียบร้อยแบบนี้แหละค่ะ จะพาไปดูเรื่องตลกของกฐินค่ะ
ค่ะ
เห็นชามนี้ใช่ไหมคะ มันเป็นชามของโรงแรมแม่ก็เห็นโรงแรมเขาเตรียมชามไว้ให้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอามาเทเม็ดเม็ด pawdy ให้กฐินเขากิน ปรากฏว่ากฐินไม่กล้ากินในชามนี้ค่ะ ก็ยังมาวิเคราะห์กับพ่อกันนะคะ ว่าทำไมกฐินเขาถึงไม่กล้ากินในชามนี้ พ่อเขาบอกว่าเพราะว่ากฐินเห็นเงาตัวเองในชามก็เลยไม่กล้ากิน
นี้
ส่วนแม่คิดว่ามันเสียงดังค่ะ กฐินก็เลยไม่กล้ากิน กฐินก็คืออยากกินมากค่ะ แต่คือไม่กล้าจริงๆก้มไปกิน1เม็ดแล้วก็แบบถอยออกมากินแบบห่างๆ แล้วก็ไม่กล้ากินสุดท้ายพ่อก็ต้องเปลี่ยนชามให้ค่ะ
อีก
เป็นชามของเขาที่เราเตรียมมาด้วย
โอ้ยพ่อเปลี่ยนชามให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ชามนี้ถิ่นไม่กล้ากินน่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวให้พ่อไปเปลี่ยนชามให้ ไม่ต้องส่งสายตาให้แม่แบบนี้ก็ได้
เย่เย่เปลี่ยนชามแล้วถิ่นจะได้กินเม็ดเม็ด pawdy สักที พ่อเทให้ไวเลย ขอเยอะกว่าเดิมนะรอบเนี้ย
กฐินยังกิน pawdy สูตร senior อยู่นะคะ เป็นสูตรของน้องหมาสูงวัย แต่น้องหมา5ขวบแบบกฐินก็กินได้นะคะ pawdy สูตรนี้จะมีโปรตีนอยู่ 21% ค่ะโปรตีนของสูตรนี้ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อแกะ
ค่ะ
ปลาทูน่าไฮโดรไลเซต แล้วก็เนื้อจระเข้ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ดีและย่อยง่ายค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้เขายังมีโบไวพลาสมาพัทด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกัน เพิ่มความอยากอาหารให้กับน้องๆที่กินยากค่ะ
ถึงว่าทำไมถิ่นอยากกินตลอดเวลาเลย เพราะว่าโบวายพลาสมาพัดแน่ๆ คลิปนี้ถิ่นไปก่อนนะ แล้วอย่าลืมไปเล่นกิจกรรม pawdy ลากเสียงพิชิตแสนกันล่ะ
ยังค่ะทุกคนคลิปยังไม่จบนะคะ แม่เอาคลิปความเห็นแก่กินของกฐินมาให้ดูค่ะ คือว่าพ่อถือถุง pawdy เดินไปไหนกฐินก็วิ่งตามไปด้วยตลกมาก
เนี่ยแม่ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ไม่เคยคีบลุกให้ลูกเลย ไปจริงๆแล้วนะบาย